มีน้องคนเขาโพสต์รูปมาเฮ้ยแล้วเขาไปถ่ายที่เปรู ตอนแรกผมก็นั่งคิดว่าเฮ้ย น้องเขาไปเปรูเหรอ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ยังเห็นเนี่ยเมื่อสองสามวันก่อนยังเห็นอยู่ในกรุงเทพอ้าวเขาแต่เขายังดีนะก็แท็กบอกใน เอ ไอ ทำคือผมแต่ดูตัวรูปจริงดูไม่ออกนะอาจารย์เดี๋ยวนี้ อย่างอย่างที่ผมอาจารย์เห็นผมผมทำรูปเสื้อครุยใช่ไหมถามว่าทำไมผมทำผมก็มีเหตุผลผมอยู่นะคือผมอะหาเสื้อครุยไปใส่ที่สตูดิโอไม่ได้เดี๋ยวนี้โทษนะอาจารย์ไอ้คนคนเป็นเจ้าของสตูดิโอเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยบอกให้ยังใช้ Photoshop Photoshop เนี่ยตัดแต่งใช่ไหมแต่ตอนนี้ใครก็มาตัดแต่งได้หมดแล้วเนี่ยผมว่าอาชีพมันมัน มันโอ้โหมันมันน่ากังวลจริงๆนะผมยังสงสัยอยู่มันมีเหลืออะไรให้ผมทำบ้างเนี่ยในอนาคตเนี่ย <laughs> หลายหลายอย่างนี่ผมว่าเหนื่อยทีเดียวนะผมว่าไอ้นี่คือสิ่งที่สิ่งสิ่งที่น่ากังวลนะอย่างผมว่าเนี่ยยังถกกันเยอะเลยนะอย่างอาชีพโปรแกรมเมอร์ผมพูดกับอาจารย์หลายครั้งแล้วไอ้ junior programmer เนี่ยยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าคุณจะ survive ยังไงในอนาคตนะหลายอาชีพเนี่ยผมว่าเหนื่อยงั้นอันเนี้ยผมคิดว่าถ้าคนเราไม่ปรับตัวอย่างแรงเลยนะอ่าผมผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือต้องต้องพัฒนาตัวเองและต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดสร้างทักษะใหม่ๆตลอดถ้างั้นเหนื่อยครับอาจารย์นะเท่าเท่าเท่าที่ผมดู ครับผม